ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาแกล้งเพื่อนๆของผมนะครับด้วยการแปลงร่างเป็นผีปอบจากธี่หยดนะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้โคตรหล่อนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้ทุกคนผมขอไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับผมนะพอเราไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม let's go
สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาเอาชีวิตรอดการท่ามกลางป่าอีกแล้วนะคะ
ท่ามกลางป่า
ใช่ป่าเป็นภูเขาน้ำแข็งด้วยปะนู้นอะตรง
ครับ
ไหนภูเขาน้ำ
นู้นมันเป็นหุบ
ไหนภูเขาน้ำแข็ง
แข็งตรงยังไม่เห็นน้ำแข็งเลย
ตรง ตรงนู้น้เลยตองไงเห็นไหมเห็นไหม
อู จริงด้วยทุกคนภูเขาน้ำแข็ง
ตรงนู้นน่ะตรงไหนอ๋
ใช่แหละ
<laughs> พวกแกโดน
อนู่นไงอยู่
นี่
ฉัน
เฮ้ยอะไร
ไกลๆ
แกล้ง
นี่ทำไม
นู้นน่ะนะ
แน่ๆฉันจะบอกให้
อยู่บนบกได้นี่
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
อะไร
อะไรนี่มันตัว
ไออาร์ต
เอ้ยนี่มัน
วอลรัสหรือเปล่า
นี่มันอัดนี่ว้
อุ๋งอุ๋ง
เฮ้ย
ไออาร์ต
าอัดนี่วะ
ไม่ใช่เว้ย
เฉย
เพื่อน
<laughs>
เขาเรียกมันว่าอุ๋งอุ๋งหรือเปล่าตัวนี้
กดตึบเลย อุ๋งอุ๋ง
อุง
ไออาร์ตอาร์ตอาร์ต
เนี่ย
อุงอาจจะเป็นอีแบร์หรือเปล่า
อาร์ตอาร์ตร้องอุ๋งอุ๋งดิ
ทำไมมันแบบ
มันจะอาจจะน่ารักกว่านี้นะครับนี่มันตัววอลรัส
นี่
อัดร้องอุ๋
ทุกคน
เลย
กระพือหาง
งอุ๋งสิเพื่อน
ซึ่งมันน่าจะดุร้ายน่าน่า
อาร์ตร้องอุ๋งเร็วอาร์ต
ไม่ร้องไม่ร้อง
ดูนะครับไอเดี๋ยวนี้
อาร์ต
เอ้ยเอ้ยแต่มันมาแล้ว
อัดแล้วอัด
อ่า
โอ้ไปไป
ไม่ร้องไม่ร้อง
เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นผมมีเลือดสีดำเลยทุกคนเลือด
โอ้อาร์ตเด็กๆเขาอุตส่าห์รอดูกันนะไม่
ตอนนี้ลอง
สีดำ
อุ๋งอุ๋งให้ดูเลยเหรอ
สนใจน้ำแข็งตรงนู้นน่ะ
นี่
ใช่
เพื่อนไปดิ
เลือดสีดำ
เป็นน้ำแข็ง
อันนี้นกอะไรวะ
เดี๋ยวเราจะเราจะบินผ่าน
โอ้ตองดูต้นไม้ต้นนั้นสิ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยมันเป็นอุ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ยอะไรวะทำไมมันมีทางแบบนี้วะ
เออเอ้าเอ้าไอ้นก
เฟกอะไรด้วยเอ้ย นก
ไอ้นกมาได้ไงอ่ะ
นกมาได้ไงอะนกมันคือนกอะไรอ่ะ
นกมาได้ไง
นกมาเลยควันดำ
นกมาได้ไงนก
ต้องว่าอาจจะเป็นนก
เออ
วะ
อินทรี
เอ็นซีเหรอ
นกอินทรีเฉย
<laughs> ไม่ใช่หรอ
ไม่มีน่าใช่นะไม่น่า
นี่มันนกอะไรไอ้นก
อ่าผมอ่านชื่อให้แล้วกันทุกคน
อยู่ในสถานที่แบบนี้แต่ควันดำเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เอ่อแอนดีน
ไม่รู้เลย
เออ
คอนเดอร์
แต่มีต้น
พวกนายอะสงสัยกันเยอะจังเลยอ่ะผมงง
หืม
ใช่ใช่
อ่ะ
แต่มีต้น
นี่แต่แบบ
ครับ
น้ำแข็งด้วยนะ
อู้ตัวนี้มีน้ำแข็งด้วยทุกคน
เราอยากไปเล่นเอ่มเขาเรียกอะไรแล้วที่มันเล่น เอ้ยไอ้นกใหม่แล้ว
เฮ้ย นกอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะแกล้งปลาหิมะใส่พวกนี้แล้วกันครับทุกคน
สวัสดีคุณนก
นี่ เป็นนกอะไรครับ เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย
โอ้ย
พูดเลยเอ้ยน้ำเอ้ยบอลหิมะที่มาจากไหนอะ
ไอ้กล้องเอาน้ำแข็งปาใส่เพื่อนอีก
ไม่ใช่ครับ
อะไรวะ
เฮ้ยโทษไอ้
ไม่ใช่ผมครับ
แล้วมันมาจากทางกล้องอ่ะ
กล้องโทษไอ้กล้องโทษไอ้กล้อง
เดี๋ยวพวกนายตามผมมาเหอะพวกนายอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
ไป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 
เร็วเร็วเร็ว
ไหนกล้องกล้องจะพาพวกเราไปไหนเอ้ยตอง
ที่หนึ่งเอ้ยตองไม่ได้ปลา
มีคนปา มีคนปาหิมะใส่ตองด้วยอ่ะไอ้นก
เออ ไอ้
อ๋อ
ไอ้นกมัน
พวกนาย
นึกว่าจะบอกว่าตอง
ปลาเหรอ
นกแน่เลย
ปลา
มาในแล้วเพื่อน
เอาโอเคเพื่อน
เอ้าแล้วมันใช่
เดี๋ยวเพื่อน
รีบไปไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้าโดนอีกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมีถ้ำ
บอลบอล
เอ้า
ด้วย
เฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ย
บอส มันมาจากฟ้าแบบหิมะตกไง
หิมะ
โอ้
เออ
ตกหิมะตก
โอ้โอ้มาจากฟ้าเฮ้ยแต่
เออ มันคือหิมะตก
เฮ้ยมึงอะหยุดปลาได้แล้วเฮ้ย
เฮ้ยซอมบี้ปลา
ไม่ได้ปลาเฮ้ย
ไอ้ซอมบี้ไอ้
เฮ้ย นี่
เอ้ยเอ้ย
ซอมบี้
ไออัดโดนซอมบี้ยิง
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไปช่วยเพื่อนก่อน
จะตายจะตาย
นี่ตายไปซะไอซอมบี้
นี่นี่นี่ นี่
ผมว่ามันต้อง
ไอ
ลง
ตาย
เฮ้ยหนีก่อน
ซอมบี้ดี
แน่ๆเลย
หนีหนี
เพลิงเลย
ผมต้องปิด
ตีตองทำไมเนี่ย
หนีเหอะหนีเหอะหนีเหอะพวกเราไม่มีอาวุธหนีหนี
ต้องปิดซอมบี้ก่อนต้องปิดซอมบี้ก่อน
เอาหายไปแล้วเฮ้ย
หนีหนีหนี
ทุกคน
โอ้หายไปแล้วไปไปไปเราเราจะ
เดี๋ยวมันจะตายกันก่อน
ไป
สร้าง
ผมจะ
กันเถอะ
บ้านที่ไหนกันดีกล้องหรือว่าเราจะ
ต้อง แปลงร่าง
นี่ก็
เป็นชาว
นี้ทุกคนแปลงร่างเป็นเลือดเรื่อยๆทุกคน
ตรงตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนผมว่า
อี
เฮ้ยเอาอีกแล้วเพื่อน
ใช่ ตรงนี้ทำอะไรดี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูดิ
เฮ้ยควันดำมา
มึงเป็นอะไรล่ะ
เฮ้ยควันดำดูซิมีอะไรอุ้ย
เออเอ้าเอ้ย ทุกคนต้องโดนสิง
อุ้ย
เออ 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่โทษโทษ
มันสามารถ
เอ้ย
โอ้ตองเฮ้ยเหมือนน้ำพุหรือว่าอะไรสัก
เปลี่ยนเป็น เลือดได้
นี่มันคือ
อย่างเลยอะ
เปลี่ยนเป็นเลือดทุกคน
น้ำพุเหรอเฮ้ย
เอ้ยอันนี้เอ้ยอุ้ย
อุ้ยทำไมนะ
ไม่ใช่แล้วอันนี้
เฮ้ย
ทำไมสีดำมันกลายเป็นสีแดงอะ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว มันเลือด
มัน
มันเหมือนเลือดเลยอะ
แต่เพื่อน
มันเหมือนเลือดมากเลยอะ
ใช่
มันหายไปแล้ว
ผมรู้นะเพื่อนมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะกล้อง
คืออะไรวะ
ผมรู้นะเพื่อนว่าที่นี่มันมีมีผีอ่ะผม
อ่ะไม่รู้ทุกเรื่องเลย
ผี
รู้หมดนะเพื่อนที่มันมีผี
ผี ผีกลางวันแสกๆไม่
นี่มันรู้ทุกเรื่องเลย มันรู้
แล้ว
คืออะไร
เยอะเกินไป
ผีกลางวันแสกๆเนี่ยนะบ้าเปล่า
ดีผมจะแปลงร่างเป็นตองถือหัวตัวเอง
คือเมื่อกี้ผมเข้าเซิร์ฟมาคือผมเห็นนะแต่ผมไม่ได้ทักบอกพวกนายนะ
เฮ้ยเพื่อน
เอ้า
อะไรตอง
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยทำไมมีตอง
โอ้ย ตองต้องหัวขาด
ไม่ต้องถอดหัว
อีตองตายแล้ว
โอ้ย
อะไรน้องยังไม่ตาย
ตองโดนตัดหัวเมื่อไหร่เอ้ย
เออเพื่อนมันมืดเลยอ่ะ
อุ้ยมืด
นี่นี่นี่เพื่อนมานี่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 
แย่แล้วเพื่อนบ้านยังไม่มีเลยเพื่อนเอ้ย
สร้างบ้านก่อนเพื่อนตัดไม้ก่อนจังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้วเพื่อน
ผี มันจะมีผีไหม
นี่
ผมมีไม้
มัน
จังหวะ
อยู่เพื่อน
มืดแบบ
นี้คือผมจะไปแกล้งอะไรแล้วกันนะทุกคนผมรอให้พวกนี้สร้างบ้านเสร็จแต่ว่าผมได้เพิ่มเสียงของอ่า
สร้างบ้านให้ไวเลยเพื่อนเราจะไม่มีที่นอนแล้วตอนนี้
เพื่อน
จากเรื่องธี่หยดมาทุกคนมันน่ากลัวนะเสียงเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นผมบอกแกแล้วใช่ไหมเพื่อนว่ามันมีผีเพื่อนผมบอกแกแล้ว
เสียงของธี่หยดเนี่ย
เอ้
ผมเห็นแต่แรกแล้ว
ใช่
นี่ผมจะเตรียม
ย
ใช่ใช่ใช่
ตัวไว้ก่อนเลยผมจะพิมพ์คำสั่งรอไว้แต่ว่าเราจะ
ผีหนองต้องอะสิ
เออน้องไม่ใช่ผีน้อง
ยังไม่ใช้คำสั่งนะครับ
ตองเป็น
ก็เป็นเพื่อนของพวกเองไง
ตองเป็นผีผีตอง
เดี๋ยวเราจะ
ไม่
เมื่อกี้ตองแบบว่าเมาแบบสภาพดึง
นี่เราจะแปลงร่างเป็นผีธี่หยด
หัวขาดมาเลย
เฮ้ย
เออ
หรือว่าจะเป็นตองตอนนี้คือวิญญาณที่มา
อาจจะเป็นไปได้
เออ
หลอกพวก
ก็ได้นะ
นี่จะยืนหันหน้ายืนหันหน้า
แก
แค่
ผมว่านะ
ใช
ผมว่าไอ้ตอนเป็นผีนะ
่
เฮ้ยหิมะจากไหนวะ
ใช่เพื่อน
หืมอะไรนะ
นั่นน่ะดิ
หิมะไม่รู้มาจากไหน
ไม่มันหิมะตกไหมก็ไม่ตกนะอะไร
เฮ้ยเพื่อน
ฮะ
ตองเฮ้ย
เพื่อนนั่น
อะไรแล้ว
กล้อง
คือผู้หญิง
นายเห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
นั้นปะ
ผู้หญิงใส่ชุดดำ
เฮ้ยผู้หญิงใส่ชุดดำเป็นผี
เฮ้ยสาวสาวเ
เพื่อนเขา
เฮ้ยเขาไปไหนแล้วอะ
ดินตามเดินตาม
วิ่งลงไปแล้ว
เฮ้ยสาวหายสาวหายทุกคน
ตองจีบไปกล้องเพื่อน
รออะไรอะเพื่อนเอาไปไหนแล้ววะ
เพื่อนเขาวิ่งหายไป
หน่อยเอ้า
เขาอาจ
คุณ
หายไปแล้ว
จะอยู่
ผู้หญิงหาย
ผมขอ
ในถัง
ไปไหนแล
ทำบ้านรอ้นะเพื่อน
ว
อืม
คุณผู้หญิง
ทำไมเขาหายไปแล้ว
คุณนายอะ
เดี๋ยวเราจะปรากฏ
เขาหาย
นายไว้ใจผมเดี๋ยวผมตามหาเองคุณนายไว้ใจผมเลยเรื่องผู้หญิงอะ
ตัวอีกรอบครับทุกคน ผมผมจะหลอกไอ้กล้องคนเดียวหลอกไอ้กล้องคนเดียว
โอ้เรื่องผู้หญิงนี่นายนี่เสือผู้หญิงปะเนี่ยกล้อง
อุ้ยเฮีย
อะไรเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเพื่อนเห็นอะไรกัน
เพื่อน
อะไรวะ
เสียง
ผมได้ยินเสียงไปไกลก็
เขาก็ได้ยิน
อะไรวะ เอ๋อทำไมกล้องไปอยู่ไปอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย
โอ้
เพื่อนเสียงมันอยู่ข้างผมอะเพื่อน
กล้องนายอยู่ไหนเพื่อนโอ้ย
เพื่อนมันพูดว่า
เขาอยู่ตรงไหน
ที่ไปฟังกูดิเฮ้ยมันพูดว่าธี่หยดเนี่ยเอ้ยอะไรอะ
ฮะ
เนี่ยฟังดีๆเพื่อนมันพูดว่าธี่หยดเนี่ย
เราจะทำให้แบบอารมณ์แบบว่าไอ้กล้องคิดไปเองคนเดียวครับทุกคนเพื่อนๆจะไม่เชื่อกล้อง
ใช่ปะวะ
ใช
นะครับ
ใช่แห่ละ
อะไรวะ
ธี่หยดไรอะมึงหลุดออกมาจากหนังเลยไอ้ผีบ้า
ผีที่อยู่เหรอ
ไปแล้ว
ใช่เห็นที่หยุด
ไม่รู้ผมก็ได้ยินเสียงธี่หยดอะ
ไหนไหน
เฮ้ยเพื่อน
เพื่อน
เอ้ยมันอยู่ที่บ้านมันอยู่ที่
เพื่อนในบ้านเพื่อน
ไหน
บ้าน
ไอ้กล้องจีบดิเพื่อน
หลบหลบหลบพวกมึงหลบพวกมึงหลบพวกมึงหลบ
จีบ โอเคเลยเพื่อนไปไปไปเปิด
ก้องก้องก้องเป็น
มันจีบผีเฉย
หมอปลาปราบผีหรือเปล่า
จับผีเข้าห้องนอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หามิ
อุ้ย
สวัสดีครับ
อ่ะฮะ
เราจะไม่คุยด้วยไม่คุยด้วย
พูดเสียงหล่อใส่ด้วย
เพื่อนเสียง
ไม่คุยด้วย
ก็คิดว่าจะไปปราบ
หล่อด้วย
คุณ
ผีไปผีตั้ง
หลงป่ามาหรือเปล่า
ผมไม่คุยด้วยครับ
ก้องหน้าไปดิก้อง
ให้ผมช่วยดูแลให้ผมช่วยดูแลไหม
อุ้ยเขาหัวเราะใส่กล้องเลยเขาชอบกล้องอ่ะเอ้ยเขาชอบ
เขาหัวเราะด้วย
โอ้ย
ผู้ชายมีอารมณ์ขันอะ
เฮ้ย <chuckles>
เพื่อนเขาชอบผมแน่เลยอ่ะ
ก้องก็ต้องกอดเขาหนึ่งทีแล้ว
อืม
โอเค
อุ้ย
เอ้ยเอากอดจริงด้วยไอ้ก้องนี่
อุ้ย เขาน่ารักจัง
คุณคือ
เฮ้ย
เลยอ่ะ
หัวเราะไม่หยุดหัวเราะไม่หยุดทุกคน
คือคุณมีแฟนหรือยังคุณผู้หญิง
หัวเราะไม่หยุดอะไรหัวเราะไม่หยุดทุกคนแบบโรคจิตโรคจิตใจครับ
เขามีแฟนแล้วเขาก็ขำต่อมัน
ปล่อยมุกแล้วเอ้
อ๋อ
มัน
เอาจริงๆ
ยจังหวะนี้กล้องปล่อยมุ
แปลก
เอาเอาจริงนะเพื่อนมันเขามันก็แอบน่ากลัวนะเพื่อนดูหน้าเขาดิ
กแล้วไปเลยเพื่อน ไม่เพื่อนแต่แต่เขาน่ารักนะเว้ยคือเขาแค่แบบเซอร์นิดหน่อยอ่ะแบบผิว
อืมมันน่ากลัวมาก
เออ
ซีดๆคือนายชอบผิวขาวไม่ใช่เหรอเพื่อน
ใช่นั่นดิ
คือผม
ใช่เพื่อน
ผมรำคาญแล้วผมพูดตรงๆนะคือขี้เหร่อะไปไกลไป
เอ้า
อ๋อ
เอา
ทำไมอย่างนั้นน่ะตอนแรกยังบอก
แล้วเขาก็
ผม
เอา
เออ
ผมรำคาญแล้วเพื่อนคือผมไม่ชอบคนเล่นแต่ว่า
โอ้ไปแล้ว
อ้าว
ผมจะได้ผมต้องได้ตลอดอะเพื่อน
เอาหายไปเลย
เฮ้ย
อุ้ย
หือ
เฮ้ยที่หยด
อะไรอะ
ใช่เสียงที่
กล้องได้ยินปะ
อะไรวะ
อยู่
เฮ้ยเพื่อนแป๊บนึงผมนึกออกแล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอา
เฮ้ย
ตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟมานี่ผมบอกพวกนายเพื่อนว่าผมเห็นคนอ่ะผมเห็นอีตัวนี้เลยเพื่อน
ใช่เหรอเพื่อน
เอาเพื่อน
จริงเหรอ
เฮ้ยอุ้ยไอ้ข้างหลังตอง
อุ้ยไอ้ตอง
เอา
ทำไมทำไมเลื่อน
เลือด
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 เลื่อน
เลือดเฮีย
ลงมาของ เฮ้ยเลือด
เพื่อน
เฮ้ย
เลือดเฮ้ยเลือดใครเนี่ยเอ้ย
เอ้ย มันเลื่อนมัน
เฮ้ย
มันไหลไปทั่วเลย
อะไรวะ
ใช่มันอยู่เออมันมันอยู่กลางบ้านเราเลยเพื่อน
เอ
ทุกคนเดี๋ยว
จังหวะ
อ
ผมจะ
นี้เอาไงดี
เพื่อน
มีธี่หยดเวอร์ชันสองทุกคน
เรา
เออเราควรย้ายไป
ไม่รู้อ่ะขอบ้านไว้ก่อนวะ
ที่อื่นไหม
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยอุ้ยตัวบกตัวบก
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนอุดหูเร็วเพื่อนต้องอุดหูไม่งั้นเพื่อน
เอ้ยอุดหู
เฮ้ยเพื่อน
จะตลก
อุดหู
ไอพวกมึงเงียบๆก่อนนี่กูขอฟังก่อน
เพื่อนง่วงว่ะ
ขอขอฟังนะ
เพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าฟ้องเพื่อนโอ๊ย
เพื่อนง่วงว่ะ
โอ๊ยตั้งใจเราง่วงเหมือนกันต้องจะหลับแล้วเพื่อน
โอ้ย
เออ
หดหูแล้ว
โอ้ยผม
เฮ้ยไอผีมึงแพร่มาอะไรของมึงวะไออีผู้หญิง
เฮ้ยเสียงมันหายไป
ชีหยด
ใช่
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ย
โอ้ไม่ทำให้พวกนี้มันหน้ามืด
คือผมจะบอกนะผมผมไม่ได้กลัวหรอกอุ้ย
<unintelligible>
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยมันมืดโอ๊ยแต่ว่ามันมีดาววิ้งๆอะไร
โอ้ย
มัน
ก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ
เรา โนคูมากเลยตอนเนี้ยคือแบบเสียงมันหลอนมากเลย
ใช่
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยแล้วเออ
พวกนายใจเย็นเพื่อนพวกนายใจเย็นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์เองคือมันปัญหาเกิดที่ผมนี่แหละเพื่อน
ฮะ เค โอ้ยเออนายไปด่าเขาอะ
เพราะก็ไปจีบเขาไง
โอ้ยเสียง
อีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอีผีบ้า
ตอนนี้พวกนี้จะมองไม่เห็นนะครับ
อีผีบ้าไหนผีบ้า
เอา
เออ
โผล่มาให้หายกล้องหน่อย
รอไปอัดรอไปอัดทุกคน
โอ้ยมันมืดมองอะไรไม่เห็นเลย
คือ ผมว่าแล้วเพื่อนเขาผมหล่อผมหล่อแล้วเขายังมาเล่นตัวอย่างนี้มันไม่ใช่มันต้องเป็นผีแน่นอนเพื่อน
โห เฮ้ยเอาอีกแล้วเอา
ก้อง
ใช่เหรอ
มันอยู่ไหน
ไหนก ล้อง
ไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
นายเห็น
เพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
อะไรเพื่อน
อะไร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 
อะไร
เข้ามาในบ้าน
อะไรอัด
ใช่เหรอ
บ้าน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 เดี๋ยวนะ
บ้านปิดไหนทางเข้าอยู่ไหนอะเพื่อน
บ้านปิด
ใช่นั่นดิ
ทางเข้าไม่มี
นี่ไง
ไหน
ไอ้อัด
เพื่อน
นายนายปิดบ้านทำไมอะเพื่อนโอ้ทางนี้เหรอไหนข้างใน
นั่นดิทางเข้าอยู่ไหน อ๋ออยู่ทางนี้
ไหนเพื่อนไหนมึงเพ้ออะไร
บ้านมีอะไรไหนไม่มีอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมยืนคาบของอยู่อะแล้ว
ของมึงอัด
นายเพออะเพื่อน
มันก็มาโผล่หน้าผมอะ
ไม่อัดว่าน่าจะแบบ
นายเพออะ
นาย
ไปไป
คิด
เพ้อเจอ
ไปเราออก
ไปเอง
แล้วเพื่อน
ดีกว่า
อ๋อ
อ้าวต้อง
อ้าวบอกต่อเองเหรอ
ฮะ
ประตูบ้านโดนปิดเฮ้ยเอา
เอ้า
อ้าว
ชิบหายแล้ว
นี่เราต้องปีนออกทางนี้
ผมสามารถเปลี่ยนไม้เป็นตรงนี้ให้มันเป็น
ไหนวะ
อีหนอ
obsidian ได้ป่าวะ
อ้าวไอ้กล้อง
ปิดบ้านปะวะ
หายตัว
เฮ้ยมันไอ้กล้องมันหายตัวแล้วทุกคน
เร็ว
แหมผมผมเหมือนนินจาเพื่อน
ไอ้กล้องมันขึ้นคนเดียวเลยทุกคนบ้านเราโดนปิดตาย
เดี๋ยวเราจะไป jump scare กล้อง
มันมืดมากเลยตอนเนี้ย
โหมืดมากอะมองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อน
ใช่
เออคือกลางคืนมันไม่มี
ทุกคนเราต้องออกจากที่นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้กล้อง
เอาไอ้กล้องอยู่ไหนวะ
กล้องโดนอะไรเพื่อน
กล้องเป็นอะไร
กูเจอผีเออ
ไหนไหนไหน
ไหนผีผีอยู่ไหนอะกล้องกล้อง
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมา
ไหนเพื่อน
เราจะเป็นร่างคนก่อนเรา
ปรากฏการณ์ตรงหน้าผมอะเพื่อน
กล้องคิดไปเองว่ะตองว่า
เป็นร่างคนก่อนนึง
แล้วทำไมไม่จีบอะเพื่อน
กล้องคิดไปเอง
ไม่จีบแล้วเพื่อน
เออ
ผมไม่ชอบไปเพื่อน
เออเพื่อนแล้วนายจีบบทไม่ใช่เหรอปกติอะ
ใช่ไงเพื่อน
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอีนาเพศสยา
ไอ้อาจระวัง
ผีไออีทียศ
ไอ้กล้องทำไมไปว่าเขาอย่างนั้น
มึงไม่บ้าอะไรของมึงฮะอีผู้
นี่
เออ
เฮ้ย
ปักไฟใส่
หญิงบ้า
เขามาหาตอง
เลยนี่
อีผีบ้า
ออกไปเลย
ปักไฟใส่เลย
เฮ้ยเขามาหาตองเพื่อน
ผีก็อยู่ส่วนผีเด้อไอ้
ใช่ กล้อง
ทำไม
เออ
เฮ้ยทำไมเอิมเอิมเอิมอย่าอย่าตามได้ไหม
เฮ้ยผีมันตาม
เออ
กล้องกล้องกล้องนายมีพระไหมเพื่อนดีอะเพื่อน
หรือว่าน่ะไอ้ผีตัวนี้มันอิจฉาตองเพราะว่าตองสวยกว่า
เออเออเออมันขำเราอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
อืมผี
เฮ้ยติดตลกเหรอเฮ้ยเอ้า
นี่มัน มันมันเฮ้ยมัน
ติดตลก
อ๋อ
อิจฉาตองอะเพราะตองสวยกว่ามันนะแล้วมันก็แบบ
ผมรู้แล้ว
โอ้โอ้
นี่นี่คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง
มา
เขาร้องไห้โอ้ต้องต้องต้องไปว่าเขาไม่สวยอะต้องเขา
โอ้เขาร้องไห้ทำไมอะ เอ้าเขาหาย
อ๋อ
หายไปแล้ว
ไปเลยอะ
เอานี้เพื่อนผมว่าความชิบหายจะมาถึงเราแล้วนะ
อ่าฮะ
ผมว่าผมว่าจะมาถึงเราแล้วนะเพื่อน
เอา
อ่าแล้วนายจะเอาไงต่อเพื่อน
ใช่เพื่อน แย่ละ
ฝนตก
เฮ้ยทำไงดีวะ
ฝนตก
เอ้ยเดี๋ยวไฟดับไฟโดนฝน
หายแล้วเฮียล้างไม่ดีแล้ววะ
โอ้
ล้างไม่ดีเหรอ
ยบ้านก็ไม่มีหลังคาซะด้วยเวรกรรมเพื่อน
ทำไงดีวะ
ทำไงดีเพื่อนล้างไม่ดีอย่างนี้
เราต้อง
มามามาเข้าเข้าป่าเข้าป่าเพื่อนบ้านไม่ต้องอยู่แล้วเพื่อน
เข้าป่า
ฝนเดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะตาม
เออ
ตามมาตามมาตามมา
ติด ฝนจะตามติดกูไปทุกที่
วันหนึ่งเราเดินเข้าป่าไปไป
เข้าป่า
วันหนึ่งฉัน
ไปพา
ถ้า
เดินเข้าป่
อัดไปด้วยนี่เราเรา
ถ้าเราเหนื่อยล้า
า
อัดด้วยสิ
เราต้องเดินเข้าป่าถ้าเราเหนื่อยล้า
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง
นี่ไงเรามาแอบ นี่ไงทางเข้าถ้ำมันมีถ้ำข้างใน
เฮ้ยเออ เฮ้ย
ถ้ำลับไหนดู
อืม
ใช่เหรอ
ซิถ้ำลับ
เฮ้ยนั่นน่ะดิ มันตันหรือเปล่า
อุ้ยเอ้า
ที่หยด
เอ้าพอกูว่าพุ่งมาผิดที่แล้วว่ะเฮ้ยออกมาออกมาออกมา
ไม่ใช่แล้วว่ะ
โอเคงั้น
เออออกดีกว่า
ไป
เฮ้ยธี่หยดทุกคนได้ยินเสียงไหม
ผมบอกนะเพื่อนที่นี่ที่นี่เจ้าที่แรงนะผมบอกเลยนะเพื่อน
ใช่เพื่อน
เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นไอ
เจ้าที่แรง
แต่ว่าทำไมธี่หยดมันอยู่อากาศหนาวหนาวแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมโดนถอดหัวเฮ้ย
ปอด
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้ฟอร์ดทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมไม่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 
เฮ้ย
ไม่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 เฮ้ยไอ้กล้อง
เอ้า
เฮ้ยไอ้กล้อง
ไอ้กล้องไอ้กล้องโดนถอดหัวไอ้กล้อง
เอ้า
เอา
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเอ้าเพื่อน
มันถอด
กลายเป็นไอ้กล้องเฉย
มันคือภาพลวงตาเพื่อน
มันไม่ใช่ภาพลวงตาเห็นกันสี่ห้าหก
เป็นไรอะเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดตานี่บอกว่าเป็นภาพลวงตาได้ไง
มันไอ้กล้องมันถอดหัวเฮ้ย
ฮะ
เอ้าเพื่อนผมไม่ใช่ผีนะ
เป็นไรวะ
ผมก็ไม่ใช่เหมือนกันนะอะไรเฮ้ยผีธี่หยดผีธี่หยด
เออสองคนนี้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าบอกนะ
มันออกมาแล้ว
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยไอ้อาร์ต
เฮ้ยไอ้อาไอ้อาจริงแล้ว
เอ้า
เอาเอา
ฮะ
เอ้า
เอาฉันไปถอดหัวได้ไงเนี่ย
มันคือเรื่องบ้าอะไรกันเพื่อน
มันจะดึงหัวเรา
อะไรวะ
ไม่นกไอ้นกหลับ
แบบนั้นบอกว่าทุกคน
ทำเอ้ยทำไมทุกคนโดนถอดหัวไปหมดแล้ว
เฮ้ย ทำไม เหลือตอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตั้งสติเอางี้เพื่อน
เจียว
เออ
เฮ้ยเพื่อนปิดหูอุดหูแล้วอุดหู
โอ้โหนะโอ้โหนะ
ปักเลยปักเลย
อุดหูอุดหูโอ๊ย
อย่าอย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมัน
ผมรู้แล้ว สูตรเดิมเพื่อนเราทำผิดเราขอขมาเดี๋ยวเขาก็ให้อภัยเรา
เฮ้ยไอ้
พอเข้ามาเฮ้ย
ฮะเพื่อนเพื่อนเห็นไหม
อะไรอะไรอะไร
ฮะ
อะไร
เห็นไหมเมื่อกี้
อะไรวะ
ไม่ไม่เห็น
พวกมึงใจเย็นพวกมึงใจเย็นฟังฟังผมเพื่อนเดี๋ยวพวกนายเอาทูบไปคนละดอกเพื่อน
โอเคโอเคตองก็ไม่เห็นตองไม่เห็นตองไม่เห็น
ไอ้ดูกันหน่อยกันหน่อย
คือคือเรามีสูตรฟังพวกนายฟังผมนะถ้าเราเจอผีปุ๊บเราขอเราขอขมาเขาเดี๋ยวมันก็ให้อภัยเราเพื่อน
อ่า อ่าโอเคเพื่อนแล้ว
นั่นไงข้างหลังกล้องอ่ะเพื่อน
เฮ้ยกล้องกล้องกล้องตั้งไงเพื่อน
โหลคุณผู้
เขา
เฮ้ย
หญิงครับ
ขอขอขอเข้ามา
คือผมขอขมานะครับผมขออภัยที่ไปดูหมิ่นคุณแต่
คุณผู้หญิง
โอเค
ว่าตามที่ผมพูดเลยคุณก็ขี้เหร่หน้าตาอุบาทส้นตีนหมามากเลยนะ
เออ
เฮ้ยกล้อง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 อย่า
ครับคุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โห
อย่ากล้อง
เฮ้ยเพื่อนแต่ผมว่าฤทธิ์ฤทธิ์
กล้องกล้อง แรงไปเพื่อน
เดี๋ยวเขา
ฤทธิ์ฤทธิ์มันลดแล้วเพื่อนเพราะว่ามันกำลังจะเช้าเว้ย
เดี๋ยวผมจะทำลายบ้านพวกนี้ดีกว่าทุกคน
ใช่
เออใช่
ใช่ใช่ใช่
แสงวันอาทิตย์กำลังจะขึ้น
มันกลัวแสงนี่เราเอาไฟจ่อหน้าเลยนี่
อ่าฮ่า
อ่า
ผมบอกเลยนะผมผมไม่กลัวคุณหรอกนะ
หยุดเลยหยุดหัวเราะได้แล้ว
ไออิทธิฤทธิ์มันหมดแล้วตอนเนี้ยมันทำอะไรเราไม่ได้แล้วเนี่ยมัน
หัวเราะตั้งนาน หัวเราะอะไรนักหนาเนี่ย
แล้วหัวเราะสนุกมากไหมเนี่ย
ทำไมมันมันมันขำ
โอ้ย
เฮ้ยมัน
มาก
อะไรวะ
ไปมันไปไหนเนี่ยเฮ้ยผีธี่หยดกลับมา
เอ้า
อย่าบอกนะมันจะไปพังบ้านที่เราสร้างยังไม่เสร็จ
นี่ก่อน
โอ้ย
เฮ้ยมันพังจริงด้วยตองมันพัง
อย่าเล็ก เอา
เฮ้ยมัน
จริงด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เอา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 
เอ้ามันคือเรื่อง
เออเออ
เฮ้ย
จริงมันเลยมัน
เฮ้ยมัน
เอา
ทำไมมันยืนอยู่บนเตียงอยู่คนฮะ
เอา
เฮ้ยมันพังจริงด้วยมันพังจริงด้วย
แล้วก็หายไปแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วเพื่อนเช้าแล้ว
เอาไงดีเอาไงดี
เช้าแล้ว
เอาไงดีเช้าแล้วเพื่อนเช้าแล้วถ้ากลับ
ไม่ต้องกลัวมันแล้วเพื่อน
เช้าแล้วก็จะไม่มีผี
พอเช้าแล้ว
ไม่มีผ
มันเช้ามันทำอะไรเราไม่ได้ตอนนี้เราไปอ
ี
ใช่เช้าแล้วก็ไม่มีผีโอ้
ยู่ที่อื่น ธี่หยด
โอ้ยเอาเอา
ตกลงมาอีก
นี่มันผีเวอร์ชั่นไหนวะทำไมกลางวันมันยังอยู่ได้วะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นสิ
อ๋อ
ใครใครแปลได้มึงแปลดิกูฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
มันบอกว่ามันอยากกินข้าวมันหิวมากเลย
ใช่เหรอ
อ๋อ
อืม
ที่หยด
มามา
มันอยาก
ที่หยด
มาผีเอาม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 า
กิน
ที่หยด
เดี๋ยวผมให้อาหารมาผมรู้นะว่าแกหิวอ่ะ
มันบอกเลยธี่หยดอ่ะ
ใช่มันมันบอกว่ามันหิวหิวหิว
ไม่รู้ว่าเขามาขอส่วนบุญจากเราป่ะ
มันบอกว่ามันหิวน้ำ
โอ้ยไอฟอร์ดไม่ใช่เลยพวกเราไม่มีบุญเลยเพื่อน
โอ้โห
เออเอามืดอีกแล้ว
มันมืด
เอ้ยเอามืดเลยนะ
เอ้า
มืดแล้วมืดผีออกมา
เอ้ยมันฟ้าผ่า
เฮ้ยฟ้าผ่า
แต่หน้าตานายไม่เอาบุญมากที่สุดแล้วนะเพื่อนกล้อง
เอาเพื่อนคืออะไรคืออะไรคืออะไร
ฟ้าผ่า
หายละทำไงดีวะเนี่ย
นั่นไง
ทำไม
เพื่อนผมไม่รู้จะทำไงต่อแล้วนะ
เราก็ไม่รู้
โอ้
เอางี้เอางี้ผมรู้
ทำไง
อะ
แล้วผมผมผมต้องขอคำมาเขาจริงจังแล้วนะเพื่อน
เออ
อ่า
ใช่เพื่อนเรียก
กดก็มา
นายต้อง
มาเลย
จริงจังก็มา
นายต้องท่องบทสวดแล้วเพื่อนกล้องนับ
เดี๋ยวผมจุดเดี๋ยวผมจุดธูปเรียกเขาก่อนเพื่อนปุ๊บ
อ่าโอเคงั้นงั้น
อ่า
เออโอเค
นายท่องบทสวดนะเดี๋ยวพวกเราตามเหมือนเดิม
เออได้
มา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 
ผีที่อยู่ที่นี่
ผีที่อยู่ที่
เอ๊ะที่อยู่ที่
ที่อยู่ที่นี่
นี่อยู่นี่
นี่
ถ้ามีจริง
ถ้ามีจริง
อ่าเมเจ
ถ้ามีจริง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเร็วเร็ว
มันก็มีไงเพื่อน
เร็วเร็วกล้องเร็วเร็วกล้องเป็นเรื่อง
หายถ้ามีจริงได้โปรดปรากฏ
ถ้ามีจริง ก็
เฮ้ยไปไปก่อนเฮ้ย
อย่าบอกเลยว่าเมื่อกี้อย่าพูดเลย
โอเคทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
หมด
ไม่ได้เลย
ไอ้พวกนี้วิ่งหนีกันแล้ว
ไปแล้ว
ทุกคนเราโดดน้ำหนีไปเลย